สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่กับผมเองนะครับ Biscuit Gaming ในวันนี้ผมเราครับอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Bottomless Pit Simulator จำลองการตกลงไปในหลุมนะครับที่ไม่มีที่สิ้นสุดเว้ยนั่นหมายความว่าถ้าคุณนะครับกระโดดลงไปในหลุมว้าวมึงก็จะตกอยู่อย่างนั้นนะครับไม่มีที่สิ้นสุดเพราะกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้หลุมนั้นมันลึกขนาดไหน ฟังดูอาจจะแบบน่ากลัวนะเว้ยแต่คุณผู้ชมเชื่อกูเถอะ การที่คุณนั้นตกลงไปในหลุมที่มันมีที่สิ้นสุดเว้ยน่ากลัวกว่านั้นเยอะ เอาเป็นว่าในวันนี้เราจะเล่นเกม Simulator เกมนี้ละกันนะครับเดี๋ยวขอดู game pass หน่อย Trail VIP ทำไมแต่ละอย่างมัน มันใช้งานได้จริงไหมเนี่ย VIP จะให้100คูณมอ เดน Starter Pit อันนี้น่าสนใจว่ะ เดี๋ยวลองซื้อกันไปละกัน ซึ่งเอาจริงๆผมก็ไม่รู้นะครับว่าไอ้อุ๊ฟนี่มันเป็นอะไร อันนี้ใส่สล็อตสัตว์ได้บวก3ซื้อไปก่อน เกมนี้คือมึงตกหลุมแล้วมึงต้องมีสัตว์ด้วยเหรอวะเหมือนกับว่าเวลามึงตกลงไปในหลุมเนี่ยครับเราก็พาสัตว์ไปด้วยสัตว์เราจะได้ตายพร้อมกับเราเดี๋ยวบอกไว้ก่อนถ้าเกิดผมเล่นเกมนี้แล้วเวลาเหลือนะครับเดี๋ยวเราจะไปอัดเกมLucky Block Battlegrounds เพิ่มด้วยนะครับซึ่งเขาเพิ่มบล็อกมาใหม่ลาวาถ้าเกิดเวลาเหลือเดี๋ยวกลับมาอัดโอเคป่ะ โอโอ มาเล่นอะไรยังไงเนี่ยอันนี้เราต้องมี 30k อุ๊ปส์ก่อนถึงจะเข้าไปได้ เอาเป็นว่าตอนเริ่มเกมเขาให้หลุมแบบพื้นฐานเรามานะครับแล้วมึงให้กูกระโดดลงไปใช่ไหมว้าว ไหนมึงบอกไม่มีที่สิ้นสุดไงเอาจริงๆนะกูเห็นจุดสิ้นสุดมึงแล้วแต่ว่ามึงพยายามโหลดกู ให้ขึ้นไปชั้นบน เอ๊ นี่มันแปลกๆนะเนี่ยนี่มันแปลกๆนะเนี่ย จริงๆมันมีจุดสิ้นสุดเลยครับแต่ว่ามันแหกตากูเฉยๆเนี่ยกูแม่งมี 30k อุฟแล้วเนี่ย ไอ้ตรงนี้มันน่าจะเป็นค่าเงินของเรานะครับ Teleport to top ปุ๊บกูก็จะเกิดใหม่เลย ว้าวนี่ตรงนี้ก็จะปลดล็อกแล้วว้าว <laughs> นี่วิธีการเล่นมันเล่นอย่างนี้เหรอวะเนี่ยหลุมที่ตกลงไปแล้วจะไม่มีวันที่สิ้นสุด ว้าว Oh my god มึงแค่เปลี่ยน particle effect ส่วนที่เหลือเหมือนเดิมหมดทุกอย่างเหมือนกับว่าถ้าเราเปลี่ยนหลุมนะครับเราจะได้ค่าอุฟเพิ่มขึ้น และนี่ก็เป็นทั้งหมดของเกมนี้ No เนี่ยกูได้100,000อุฟแล้วเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าผมมี VIP ด้วยนะครับนี่ถามจริงนี่กูมา enjoy อะไรกับเกมแบบนี้วะเนี่ยตรงนี้มีแอปเปิลนะครับโอเคแดกไม่ได้เอาไว้ตั้งโชว์เฉยๆหลุมต่อไปเป็นแบบหลุมหิมะแล้วเนี่ยอะไรวะเอ้เฮ้ มี Slurpee ด้วยเหรอ ว้า ฮึบ โอเค ก็จะเป็นท่าตกแบบใหม่ เนี่ย คือมันไม่มีอะไรเลย <laughs> Oh my god เกมเขามีแค่นี้จริงดิวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่เชื่อว่าเขามีแค่นี้เว้ย เดี๋ยวต้องดูระบบเพชรก่อน teleport ไปยัง the top no come on นี่ ระบบเพชรคือมึงต้อง 1 ล้านก่อนถึงจะซื้อได้ อันนี้ rare เพชร อันนี้ epic egg Jesus แล้วนี่คืออะไรเนี่ย หลุมฟรีเหรอหรือว่าหลุมอะไร หลุม VIP หรือเปล่า หลุมนี้แม่งได้ค่าอุฟเยอะมาก เอาละถ้าเรานั่งแช่อยู่ตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็น่าจะถึง 1 ล้านแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวลองซื้อ trail ดูด้วย นี่ กูได้ไหม เย้ ได้มาแล้วดู ว้าว 15 Robux กู ว้าว ว้าว this is epic เอาละไข่แบบธรรมดา ลองเปิดดู You need more oof โอ้ไม่นะ ชิบหายแล้วมันเอาค่า oof นี่เป็นค่าเงินว่ะ ถ้าเรากด rebirth โห นี่ billion เลยเหรอ ไม่ไหว ดูตรงเพชรหน่อยนะครับ ระบบเพชรใส่เข้าไปปุ๊บจะคูณ2ให้เรา คูณ2ถ้าให้พูดจริงๆนะครับ เกมนี้ก็ไม่ได้ต่างอะไรจากAFK Simulator จริงๆ เอาละปลดล็อกที่ใหม่ละ ที่ตรงไหนดีที่ที่เราควรจะไป มันก็เหมือนกันเปล่าวะ นี่กูมี Royal นะเว้ย สัตว์เลี้ยง Royal Epic Battle Royale ลงไปใหม่ดิ เออ อันนี้ก็เพิ่มเร็วดีเหมือนกัน เออ ใช้ได้ใช้ได้ แต่กูว่า VIP กูเร็วกว่าเปล่าวะ โอเค ถึง 5 ล้านละ เดี๋ยวไปที่ใหม่กันนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นที่ที่มันปลดล็อกอันใหม่เว้ย คือ 5 ล้าน ส่วนอันนี้ต้องการ100ล้านอุฟ 20 ล้านอุฟ ตรงนี้เป็นที่ที่ 5 ล้าน อู้สร้างเอฟเฟกต์ออกมาสวยดีนะเนี่ย ว้าว เออว่ากูลืมไปเลย ระหว่างที่คุณผู้ชมรอผมนะครับ ผมก็จะ ASMR กินแครกเกอร์รอ ยอดเยี่ยมมาก โอ้ย แม่งโคตรแห้งเลยว่ะ นี่ครบ 20 ล้านละ เดี๋ยวลองไปเปลี่ยนอันใหม่ดูนะครับ เอ้ย กูไปผิดทาง โทษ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  นี่คุณผู้ชมอันนี้ 20 ล้านนะเว้ย โอ้โห ลงไปเลย วู้ คือมันก็ไม่ได้บวกเยอะอะไรขนาดนั้นนะเว้ย สรุปว่าเข้าคือมึงแม่งยังต้องนั่งรออยู่ดีอะเดี๋ยวไปซื้อสัตว์ดีกว่า เผื่อว่าสัตว์จะช่วยเราได้นะครับ อันนี้10 ล้านเลยนะเว้ย Rare Egg ซื้อได้2ฟองเดี๋ยวดู ได้แคคตัสมา หน้าตาตัวละครสัตว์นี่กูแบบ คริสต์มาส เอ้าทำไมผมเข้าไปไม่ได้ ชิบหายแล้ว กูต้องมีค่าอุ๊ฟอันนี้เหลือ Oh my god พุ่งเร็วกว่าเดิมมาก เฮ้ยเป็นไปไม่ได้ว่ะเป็นไปไม่ได้ อันนี้กูได้25 ล้านแล้วเหรอวะ เย็ดแค่ เพิ่มอย่างรวดเร็วเลยอะแสดงว่าสัตว์นี่มีผลมากนะครับ ยิ่งถ้าคุณมีสัตว์เยอะนี่ ยิ่งคูณเยอะอะบอกเลย ส่วนอันนี้หลุมสุดท้ายแล้วมั้ง100 ล้านโดดลงไปดิ วู้เยอะอยู่นะ แต่ถ้าคุณอยากจะแบบว่าได้เป็นพันล้านอะไรอย่างเงี้ย คุณแม่งต้อง AFK ว่ะเอาจริงๆเอาละก่อนจบคลิปนี้เดี๋ยวผมจะเปิดไข่ราคา 50 ล้านให้ดู ดูนะ ว้าว Dark Dragon สุดยอดและนี่ล่ะ ว้าว Fire Dragon เฮ้ยแต่สัตว์พวกนี้คูณเยอะโคตรๆเลยนะเว้ย เอาละลองโดดลงไปที่เดิมดูนะครับอ้าวเออเพิ่มเยอะดีเหมือนกันอย่างนี้พันล้านนี่ได้ง่าย ๆเลย เนี่ยถึงพันล้านแล้วเนี่ย easy นะครับ เราพอแค่นี้ก่อนดีกว่า ผมนึกว่าเกมเขาจะมีอะไร ให้เราเล่นมากกว่านี้ จริง ๆ มีอยู่ประมาณนี้เอง เดี๋ยวเกมต่อไป Lucky Block เดี๋ยวเจอกัน เอาละไหนดูดิ เขาเพิ่มอะไรเข้ามา Lava Block เพียงแค่คนเล่นแค่ 20 นาทีมึงก็ได้มาฟรีๆเลย เฮ้ยดีว่ะทำดีแบบนี้ต้องปรบมือ โอ้โห ในที่สุดของฟรีก็มาคุณผู้ชม 20 นาที หรือว่าถ้าเกิดมึงไม่อยากรอ ง่ายๆ 40 Robux รู้อะไรไหม กูจะซื้อเดี๋ยวนี้ <laughs> เป็นแบบ limited time ด้วยนะเว้ย ว้าว แล้วไปป่าวประกาศให้คนอื่นรู้ว่ากูเทพทรูด้วยนะ Lucky Block สวยมากคุณผู้ชม เดี๋ยวเปิดเสียงก่อน เปิดดูหน่อย โหดร้ายดีจริงๆเลยว่ะ คือของแต่ละอย่างนี่ ถ้าให้ผมเดานะครับ Lucky Block อันนี้อาจจะสู้พวก Lucky Block ที่ tier สูงๆไม่ได้ อย่าง Rainbow หรือว่าอะไรวะ Dark Matter หรืออะไรก็แล้วแต่ กูจำไม่ได้แล้ว อันนี้ Dark Matter ไหมวะ ใช่ ผมคิดว่าไอ้พวกนี้น่าจะโกงกว่า เอาจริงๆเนี่ย กูได้ระเบิดอะไรมาด้วยเนี่ย ระเบิดนินจา No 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 นายจะ PVP กับเราเหรอ เราไม่มีดาบโหดนะเว้ย จะมา PVP ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยววิ่งตามก่อนวิ่งตามตึ๊บแอมา PVP แอเป็นไงล่ะ ของกูเถื่อน ทั้งที่ของพวกนี้แม่งไม่ได้มาจากลาวาเลย โอ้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 แป๊บนึงน้ำยานี้แม่งโคตรเถื่อนเลยนะเว้ยนั่นแอก็เข้าไปอยู่นะครับ แต่ว่าเข้าไปไม่เยอะ แป๊บนึง กูมีปืนอะไรวะเนี่ย เออ ปืนยิง Dude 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 เอ้ย เดี๋ยวดิ ซื้อทีหนึ่งมันไม่ใช่ถาวรเหรอวะ เฮ้ย โอ้โห กูรู้แล้ว ประมาณว่า 20 นาทีมึงจะได้ 1 บล็อก ตอนแรกที่ผมพูดไว้นะครับว่ามันอาจจะสู้ไอ rainbow กับอันนี้ไม่ได้ ตอนนี้ผมคิดผิดละ และคืออันนี้คือสิ่งที่กูได้ 40 Robux กูได้อันนี้มา 2 อัน ฮึบชวิงเป็นไงล่ะ ผมไม่รู้นะครับว่าอันนี้คืออะไร แต่อันนี้นี่เถื่อนมากใช้ได้อยู่ โอ้โห พวกปืนพวกอะไรพวกนี้นี่ผมไว้วางใจเกมนี้ไม่ได้เลยว่ะ คือมันกระจอกอ่ะ อันนี้ปืนอะไรเนี่ย แค่เสียงก็บ่งบอกได้ถึงระดับความรุนแรง แม่เป็นจังซี่นี่เอง เดี๋ยวมึงเจอปืนกู ปิ้ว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  คือเราจะสรุปยังไงดีอะเกี่ยวกับ lucky block อันนี้ เหมือนว่าเขาเอาของเอามาย้อมแมวดีกว่าคุณผู้ชม ของแต่ละอย่างที่มึงให้กูมานี่กูปวดหัวจริงๆเฮ้ยดาบแม่งโคตรเท่เลยอะดาบสายลุงอะมาบวกกันหน่อย <laughs> ดาบสายลุงมึง เนียบ เนียบ เฮ้ย ทีม โอเค ทีมก็ทีม เราให้นายเอากล่องพวกนั้นเลยเว้ย นั่นแหละ นั่นแหละ ทีมกูโดนฆ่าแล้วคุณผู้ชมครับ <laughs> ทีมชวิงชวิงชวิง no ถามว่าผมคิดยังไงกับ Lucky Block อันนี้ รู้สึกไม่ค่อยคุ้มค่านะครับ ผมคิดว่าถ้าคุณจะเล่นเกมนี้แบบจริงจังเนี่ย คุณซื้อแบบถาวรไปเลย ไม่ว่าจะเป็นGlitch Lucky Block หรือว่า Rainbow อะไรก็แล้วแต่นะ อันนี้มังกรฟรีเหรอ กูเกลียดมึง วันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อน บ๊ายบายครับคุณผู้ชม